สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนธีมนะครับง่ายๆบนระบบ iOS นะครับซึ่งวิธีที่ผมจะแนะนำในวันนี้ข้อดีก็คือ เวลาที่เราแตะเข้า shortcut ที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันจะเข้าตัวแอปพลิเคชันทันทีนะฮะจะไม่มีการเด้งไปเด้งมานะครับ เหมือนที่เขาแชร์วิธีการทำผ่านแอป shortcut อยู่นะครับก็ แล้วก็ไม่ต้อง jailbreak นะครับ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ โอเค ขั้นแรกเลยให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Safari นะครับ Safari เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ กดด้านใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถทำการเลือกธีมต่างๆ ได้จากตรงนี้นะครับ หรือ จะเลือกจากด้านล่างได้นะครับเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ก็ถ้าจะเลือกตามธีมนะครับก็เลือกที่ Browse by Theme นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะเลือกตามประเภทของธีมนะคะก็เลือกที่ Browse by Category นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตามหมวดหมู่ต่างๆ ของตัวธีม สมมุติว่าใครอยากได้ธีมแบบที่มันเป็น สาม ดี นะฮะก็เลือก สาม ดี นะฮะหรือว่าอยากได้เออแบบที่มันน่ารักน่ารักนะฮะก็เลือก cute นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งหมวดหมู่ตามประเภทของธีมนะครับ หรือใครที่อยากได้ตามแอปพลิเคชันเลยนะฮะก็สามารถเลือกที่ by app นะครับ ตรงนี้นะฮะกดเข้ามาก็จะมีแอปตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะฮะอยากได้แอปตัวไหนนะฮะสามารถกดเข้าไปดูนะฮะก็จะมี ไอคอนนะคะที่เราต้องการนะฮะสมมุติว่าผมจะหาไอคอน YouTube เงี้ยโอเคนะฮะเราก็สามารถกดเข้ามาดูก็จะมี ชอบรูปไหนนะฮะแตะเข้าไปที่รูปนั้นได้เลยนะครับ มันจะลิงก์เข้าไปถึงหน้าตัวธีมเองแล้วเราค่อยไปลงนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้นะฮะผมจะเลือกลงแบบง่ายๆ ก็คือลง by theme เป็นหลัก เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเลือกมาที่ Browse by theme นะครับ โอเคนะฮะตรงนี้นะฮะ dropdown เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบใหม่สุดนะครับ หรือว่าคนที่ลงเยอะหรือป๊อปนะฮะอันที่ดังๆ เพราะนั้นก็ลองแนะนำว่าเลือกเป็น most popular นะฮะกดเสร็จสิ้นนะฮะตรงนี้จะเป็นธีมดังๆนะคะก็สามารถเลือกดูได้ ในหน้าแต่ละรายละเอียดของตัวธีมก็จะมีบอกว่ามีทั้งหมดกี่ไอคอนนะครับสมมุติว่าผมจะเลือกธีมที่ชื่อว่า Neon วี สอง เนี่ยนะครับ มี สามสิบแปด ไอคอนนะครับเนี่ยยอดโหลดเท่าไหร่ก็จะมีบอกนะครับ โอเค แล้วกดเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมานะครับ จะมี lock screen กับ home screen ตัวนี้เป็นรูปภาพเราต้องกดเข้าไปเซฟเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งข้างนอก อ่า คลิปนี้จะเน้นการเปลี่ยนไอคอน shortcut นะครับมาที่แอปพลิเคชันไอคอนนะครับ โอเค ตรงนี้จะโชว์แอปพลิเคชันมานะครับ อ่า เราก็เลือกแอปไปนะครับที่เราต้องการนะครับ สมมุติผมจะเอานี้นะฮะ App Store นะครับ อ่า อ่า มีอะไรอีก Facebook นะครับ แล้วก็เลือกไอคอนแอปมานะครับ แต่ละธีมเนี่ยก็จะมีจำนวนไอคอนแอปไม่เท่ากันนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ Twitter YouTube ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำการเปลี่ยนชื่อไอคอนได้นะครับอ่าสมมุติว่าผมจะเปลี่ยน YouTube เนี่ยนะครับ เป็น เขียนว่าปุ่มแดง เราก็สามารถเปลี่ยนได้ Twitter เนี่ยสมมุติว่า Twitter ผมไม่ต้องการให้มีชื่อ Twitter นะฮะเรากดที่ตัว X นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นไอคอนเปล่าๆนะครับ ที่ไม่มีตัวหนังสือนะครับอ่า photo ผมก็ไม่อยากได้ไอคอนนะครับอ่า Facebook นี่ผมเปลี่ยนเป็นอ่า Mark แล้วกันนะครับ โอเค เมื่อได้ที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเห็นปุ่มที่ชื่อว่า generate theme นะครับ กด generate theme นะครับ เป็นตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยนะครับ รอสักครู่นะครับ เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เรากดอนุญาตนะครับ อ่ะ เมื่อขึ้นหน้าจอว่าดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ โอเค ให้เราย่อหน้าจอนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วมาที่การตั้งค่าของ iOS นะครับ กดเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ของเรานะครับ ดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ อ่า จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆกดที่ติดตั้งเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสล็อก iPhone ของเราไปนะครับ กดติดตั้งนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ อ่า ย่อหน้าจอไปนะครับ จะเห็นว่าจะได้แบบนี้มา เพราะนั้นตัวไอคอนนะครับ ตัว shortcut เนี่ยมันจะซ้ำกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำการแก้ไขได้ สอง วิธี วิธีแรกนะครับ ก็คือเอาออกทีละปุ่มนะฮะแล้วกดค้างแล้วกดเอาแอปออก แล้วก็สามารถเลือกไปที่ย้ายไปคลังแอปนะครับ หรืออ่าต้องย้ายไปคลังแอปนะ อย่าลบแอปออกนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีจำนวน shortcut มากนะครับ การย้ายไปคลังแอปเราก็ต้องมากดทีละครั้งทีละครั้งนะครับ เพราะนั้นผมแนะนำอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านะครับ ก็คือให้สร้างตัวลากเอาไว้อีกหน้าหนึ่งนะครับ ทุกไอคอนเลยที่เราจะย้ายนะครับ เพราะว่าถ้าใครลงเป็น iOS 14 แล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะสามารถที่จะซ่อนหน้าจอได้นะครับอ่ะเรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้สังเกตตรงปุ่มที่เลื่อนหน้านะครับ ที่เป็นด้านล่างเนี่ยนะครับ ด้านล่างที่มันเป็นปุ่มปุ่มไอเม็ดกลมๆเนี่ยนะฮะเรากดแตะเข้ามานะครับอ่าเราสามารถทำการซ่อนทั้งหน้าจอได้เลยอ่ะสมมติผมกดซ่อนไปนะครับ ผมจะโชว์หน้าจอเฉพาะ shortcut ที่ผมลงใหม่นะครับนี่นะฮะแล้วกดเสร็จสิ้นเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราจะเหลือแค่หนึ่งหน้าจอนะครับ ก็จะมีเฉพาะตัว shortcut ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดแต่ละแอปให้ดูนะครับอ่าอย่างเจ้า App Store นะฮะเรากด App Store เข้ามาเห็นไหมฮะ มันจะไม่มีการเด้งไปเด้งมาเพราะว่าจะเข้ามาที่หน้า App Store โดยตรงนะครับอ่ากด Mark นะครับก็คือ Facebook นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าเราสามารถกดเข้ามาได้เลย Twitter นะฮะกดเข้ามาที่ Twitter ก็เข้าตัวแอปพลิเคชันทันทีนะครับ ไม่ต้องเด้งไปเด้งมานะครับเหมือนวิธีที่เขาแชร์กันอยู่ในโซเชียลตอนนี้เนาะอ่ะปุ่มแดงอ่ะคือ YouTube นะคะกดเข้ามานะฮะก็จะเข้า YouTube เลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่า อยากกลับไปเป็นแบบเดิมนะครับทำยังไงนะครับลบตัวธีมตัวนี้ออกได้นะครับโดยการกดมาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนเข้ามาที่ทั่วไปนะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ด้านใต้คำสั่ง วี พี เอ็น นะครับจะมีโปรไฟล์อยู่นะครับเรากดโปรไฟล์เข้ามานะครับกดนี่นะครับกดลบเอาโปรไฟล์ออกนะครับใส่รหัสอีกทีหนึ่งนะครับ เอาออกนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะฮะเราก็แค่เอาหน้าจอเดิมของเราคืนมาเพราะ shortcut เราเดิมอยู่ที่ ตัวนี้นะครับนี่ ปึ๊บนะครับกลับมาสู่ที่เดิมนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะฮะในการเปลี่ยนธีมบนระบบ iOS นั่นเองนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ